ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องบ้านนอกบอกเล่าพามาดูต้นข้าวนะครับทำว่าวแล้วก็ทำเอกเสียงดังดีมากอ่ะต้นข้าวเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
อ่าเรื่องว่าว เป็นไงบ้างเรื่องว่าวยังให้ต้นข้าวใช่ไหม
ต้องให้ผมเลยครับ
เออใช่บ้าว่าวทีนี้
ลองฟังดูกัน
เอกทั้งเอกทั้งว่าวทำทั้งว่าวแม่ลูกว่าวดุยดุยว่าวจุฬาทำหมด อ่ะฟังดูเอกใบลานเป็นไงต้นข้าวอ่ะแกว่งดูดิ
ใช่ครับ
โชว์หน่อย ไปเต็มที่เลย น่าจะในตำบลบุรีศรีเนี่ย สุรินทร์เนี่ยไม่มีใครเกินต้นข้าวแล้ว อยู่ชั้นป หก โรงเรียนบ้านหนองกัวนะครับ ดังๆเลยเอาเต็มที่เลย โอ้มีแบบลูกเบาลูกหนักด้วย เอาโอเคต้นข้าวโอเค เอา สนใจอยากทำว่าวปรึกษาต้นข้าวได้ใช่ไหม ฮะ
ใช่
โอเคอ่ะ สวัสดีครับ